สวัสดีครับกับผม KSGAMER นะแล้วกลับมาอยู่ในเกม raycity กันอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ได้ลืมยืม ID มาจากคุณเจมส์นะ JJMSS นั่นเอง เราจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซคันนี้กันนะ นี่เป็นน้องหน้าบึ้งคนหนึ่งนะฮะขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกเพนกวิน แล้วก็ตีนเป็นเพนกวินด้วยนะฮะเป็นรถ Limited Edition นะ ตอนนี้ไม่มีให้แลกแล้วนะฮะ ออปชั่นก็รถบวก1นะ แต่ความเร็วล่อไป108ถือว่าสุดยอด โอ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมออกตัวยกล้อขนาดนั้นนะ เราจะไปดูว่าเขามีเซตแต่งอะไรมั้งทำไมมันเลี้ยวยากขนาดนี้เนี่ยกูจะวิ่ง quest อะไรผ่านบ้างวะเนี่ย มันสามารถวิ่งตัวอะไรได้บ้างดีวะไอ้ที่เลี้ยวโคตรยากเลย โอ้โหขับยากขับยากโคตร โอเค กูจะวิ่งอะไรผ่านมาเนี่ยไอ้เหี้ยแค่นี้กูรู้สึกท้อแล้วนะ ชุดแต่งมีอะไรบ้างดีกว่าไอ้เขาใส่เซตแต่งอะไรอยู่ไม่มี อย่าบอกนะว่าเป็นรถจอดเท้าเท่ๆ ใส่ลายอะไรได้บ้างเนี่ย ใส่ได้หมดเลย ส่วนล้อก็น่าจะได้หมดเลยเช่นกัน ล้อได้3ล้อนะเนี่ยคุ้มกว่าชาวบ้านเขาแล้วดูล้อ ไม่มีที่ยึดด้วยไอ้เหี้ยผีหลอกชัดๆเกมนี้ รถบั๊กในตำนานเลยแหละเนี่ย สีเป็นไงบ้างสี ก็ปกติทั่วไป เฮ้ย อ๋อต้องกดรวมลืมตกใจนึกว่ากดสีเดียวแล้วไม่ได้ข้างหน้า เฮ้ยสีมันก็เฟียอะไรเป็นรถ limited อะนะ มันไม่ได้มีไว้ขับอะมีไว้จอดเท่ นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะถ้าเราสมมติเราจอดโหนดกุ้งออกจอดไม่ใช่จอดถอดมันก็จะเป็นรูปเค้กนี้น่ารักดีนะ หิ้วเค้กไปด้วย โอเคไม่รู้จะวิ่งอะไรผ่านเปล่าเซตแต่งก็ไม่มีไม่รู้จะรีวิวอะไรเลยรีวิวความเท่อะ ความเท่ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยโอ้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 ยอะไรนะ ไอ้เฮียมันรถบักของแท้เลยว่ะ อ่ะโอเคมึงกลับมาแบบเดิมได้ไหม ได้ไหม โอเค เฮียรถเฮียอะไรเนี่ยกูจะวิ่งอะไรผ่านไหมเนี่ย ล้อก็มี3ล้อล้อ2ล้อนี้ลอยได้ เอาจริงไหมไม่ต้องมี2ล้อนี้ก็ได้นะ จริงความรู้สึกผมอะ ให้มันเป็นมอไซค์ไปเลย อันนี้ไม่มี4ล้อเลยอะไรก็ไม่รู้ ถือว่าเจ๋งหรือเปล่า เป็นรถ limited ด้วยนะ โอเค ลองไปฝืนๆวิ่งดูแล้วกันนะ เราจะไปวิ่งแบรี่ <laughs> กูจะวิ่งผ่านไหม เฮียแค่คิดก็รู้สึกว่ามันโคตรยาก โอ้โหโอ้โหนี่คือการออกตัวนะออกจากเมือง โอ้โหโอ้โห โอ้โหขับยากจริง เฉี่ยวรถได้หรือเปล่า เฮ้ยเฉี่ยวได้ อุ้ย ตลก360 รถคันนี้วิ่ง360มึงตำนานปะเนี่ยเฮ้ย Exotic ใครสกูตเตอร์ โอ้โอ้โอ้ปวดหัวว่ะเฮียครับคันนี้ มันบังคับไม่อยู่เลยเนี่ย อะไรมึงกูจะวิ่งผ่านหรือเปล่า เฮ้ยมันแรงมากเลยอ่ะ ดูดิ โคตรเวอร์เลย360เลยนะ มาดูกันว่าผมว่าคงวิ่งไม่ผ่านหรอกเอาจริงป่ะแต่แค่จะดูว่ามันจะถึงแค่ไหนเท่านั้นเอง มันสามารถไปได้แค่ไหนกันสำหรับแบรี่ตัวนี้ก็จะแรงมาก แรงมากจริงแต่ทุกคนได้เห็นนะโอ้โหยกล้อ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห บักเพียบ โอเค แล้วพักเกมบอกว่ารถคันนี้ห้ามวิ่ง quest นะฮะไม่งั้นโดนแบน ฮาอยู่นะ และเป็น limited ไปด้วย กูก็ไม่เข้าใจคนซื้อเหมือนกันซื้อไปทำไมวะเนี่ย นอกจากเอาแต้ม skill นอกนั้นมันไม่มีอะไรเลย โอเคโอเคให้แม่งอยู่เฉยๆยังยากเลยแค่ขับตรงๆมันยังทำไม่ได้เลย เฮ้ยนั่งไหนตลกเหอะ ไอ้เหี้ยสิง กูจะตั้งใจเล่นได้ไหมเนี่ย โอเคลองดู ถ้าผ่านเนี่ยแม่งโคตรเท่เลยเว้ยพูดเลย เออ แต่ใครจะไปรู้วะ แม่งอาจจะผ่านก็ได้นะ วิ่งห่วยๆอย่างเงี้ยแหละเฮียเอาดิ เอาดิ ไอ้เฮียมึงช่วยอยู่เฉยๆกันดิ โอ้ไอ้เฮียปวดหัวว่ะ กูทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> น่ารักไว้อะ ถามว่าซื้อไหมก็ไม่นะคันนี้ <coughs> กูโยนทิ้งเลยคันนี้ โอ้โหพอใจหมดแล้วกูไม่ทำอะไรเลย แพ้ไปแพ้ไปแพ้ไป กูรีวิวแค่นี้แหละเฮียคันนี้ <laughs> โอ้ให้ตายเถอะไอ้เฮียช่วยอยู่เฉยๆได้ปะวะ โอเคอย่าถามหาการรีวิวรถคันนี้อีกนะรถคันนี้รีวิวแค่นี้พอจบ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย โคตรแพงอะนะพูดเลย